สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าพวกทรีทเมนต์กระตุ้นคอลลาเจนเนี่ย มันเยอะแยะไปหมด แล้วตัวไหนล่ะที่ดีที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกตัวเลือกกันเลยครับ เพื่อให้การตัดสินใจครั้งต่อไปเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ใช่สำหรับผิวของเราจริง ๆ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาปูพื้นฐานกันนิดนึงก่อน จะได้เข้าใจตรงกัน แล้วเลือกทรีทเมนต์ที่เหมาะกับเราได้แบบเป๊ะๆเลย Sculptra Gouri Radiesse โอ้โห ชื่อพวกนี้ฟังดูคุ้นๆกันใช่ไหมล่ะครับ แต่พอมีตัวเลือกเยอะขนาดนี้ เชื่อเลยว่าหลายคนต้องมีงงกันบ้างแหละ ว่าจริง ๆ แล้วมันต่างกันยังไง แล้วตัวไหนล่ะที่เหมาะกับเรากันแน่ ไม่ต้องห่วงเลยครับ สบายใจได้เลย เพราะวันนี้เราจะมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยกันให้ชัดๆ เพื่อให้เลือกได้อย่างมั่นใจเลยว่า นี่แหละคือสิ่งที่ใช่สำหรับผิวเรา คือหัวใจของทรีทเมนต์พวกนี้มันง่ายมากเลยครับ มันคือการทำงานจากข้างใน ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าผิวเราเนี่ยมีโรงงานผลิตคอลลาเจนอยู่ แต่พออายุมากขึ้น โรงงานก็เริ่มจะอู้งานทำงานช้าลง เจ้าสารกระตุ้นพวกเนี้ยก็จะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้จัดการคนใหม่ไฟแรง เข้าไปปลุกให้โรงงานกลับมาขยันผลิตคอลลาเจนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือการจับคู่ทรีทเมนต์ให้เข้ากับเป้าหมายผิวที่แต่ละคนต้องการ มาดูกันดีกว่าว่าปัญหาผิวแบบไหนควรจะเลือกตัวไหนดี มาเริ่มกันที่เป้าหมายแรกเลยสำหรับใครที่อยากได้ feel แบบผิวฉ่ำวาวขั้นสุด ผิวดูเปล่งปลั่งมีออร่าชุ่มชื่น สุขภาพดี ต้องหมวดนี้เลยครับ ถ้าพูดถึงผิวแบบ glass skin ผิวฉ่ำเหมือนกระจกนะครับ ตัวที่ต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกเลยก็คือ Gouri ครับ ตัวนี้เป็นเหมือนคอลลาเจนเหลวที่เข้าไปฟื้นฟูผิวชั้นบนโดยตรงเลยทำให้ผิวดูอิ่มน้ำ สุขภาพดีเปล่งประกายแบบเห็นผลเร็วทันใจเลยนะครับ โอเค แล้วถ้าปัญหาไม่ใช่เรื่องผิวแห้งล่ะ แต่เป็นเรื่องความหย่อนคล้อย ใครที่รู้สึกว่าผิวเริ่มไม่กระชับ โครงหน้าไม่ชัดเหมือนเดิม ต้องมาทางนี้เลยครับ สองตัวนี้เนี่ยให้คิดภาพว่าเป็นเหมือนวิศวกรมาช่วยซ่อมโครงสร้างผิวให้เราเลยครับ Sculptra เนี่ยเขาจะลงไปทำงานในชั้นผิวลึก ไปสร้างเหมือนเสาเข็มให้ผิวเราใหม่จากข้างในเลย เขาถึงเรียกว่าการล็อกผิวเด็กเอาไว้ ส่วน a s t e f i l จะเน้นผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดๆข้างนอก คือให้ความรู้สึกตึงและฟูครับ แล้วก็มีอีกตัวที่พลังสูงมากครับ นั่นก็คือ Radiesse ความเจ๋งของมันคืออะไร รู้ไหมครับ มันสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ทีเดียว 2 ชนิดเลยนะ ผลที่ได้คือมันไม่ได้แค่ทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการรีเซ็ตคุณภาพผิวโดยรวมให้ดีขึ้นเลย เหมือนหมุนเวลาย้อนกลับไปให้ผิวเลยจริง ๆ แล้วมาถึงหมวดสุดท้ายครับสำหรับปัญหาที่ต้องการการดูแลแบบละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะบริเวณที่บอบบาง ใครที่มีปัญหาใต้ตาโทรมร่องลึกต่างๆ ที่แก้ไม่ตกสักที ต้องตัวนี้เลยครับ Juvelook มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำสูงมากครับ ถูกออกแบบมาเพื่อผิวที่บอบบางอย่างใต้ตาโดยเฉพาะเลย สามารถเข้าไปจัดการปัญหาตาเหนื่อยล้า เติมเต็มร่องลึกได้อย่างตรงจุดและเป็นธรรมชาติสุดๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีปัญหาแค่อย่างเดียวล่ะ อยากได้ผลลัพธ์ที่มันครอบคลุมทุกมิติเลยทำได้ไหมคำตอบคือ ได้แน่นอนครับ นี่แหละครับ คือพลังของการทำทรีทเมนต์แบบผสมผสาน หรือที่เราเรียกว่า combo เราเรียกคู่ที่เด็ดที่สุดว่า Power Couple หรือคู่หูทรงพลังครับ นั่นก็คือ Sculptra กับ Gouri นั่นเอง คือมันไม่ใช่แค่1บวก1ได้ 2 นะครับ แต่มันทำงานเสริมกันจนผลลัพธ์มันปังกว่าเดิมเยอะเลย เพราะมันดูแลผิวกันคนละชั้นทำให้การเปลี่ยนแปลงสมบูรณ์แบบรอบด้านจริง ๆ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ นึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังสร้างบ้าน Sculptra เนี่ยก็คือการลงเสาเข็ม วางรากฐาน สร้างโครงบ้านให้แข็งแรงจากข้างใน ส่วน Gouri ก็คือการทาสีสวยๆ ฉาบปูนให้เรียบกริบ เก็บงานภายนอกให้เป๊ะไร้ที่ตินั่นเองครับ แล้วผลลัพธ์มันจะมาตอนไหนบ้าง มาดูกัน ช่วงแรก ๆ เลยนะ 1-2 สัปดาห์แรก Gouri จะโชว์ผลก่อนเลยครับ ผิวจะฉ่ำ glow ชุ่มชื่นขึ้นทันที พอผ่านไปสักเดือนถึง 3 เดือน ทีนี้แหละครับ ผลจาก Sculptra ที่ทำงานอยู่ชั้นลึก จะเริ่มตามมา ผิวที่แน่นขึ้น กระชับขึ้น จะเห็นได้ชัดเลย เอาละครับ เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก เรามาสรุปทุกอย่างลงในตารางเดียวให้เห็นภาพรวมกันไปเลย จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับ ในตารางนี้ชัดเจนเลยนะครับ อยากได้ผิวฉ่ำ glow ก็ดูที่ Gouri ถ้าอยากแก้ปัญหาใต้ตาก็ต้อง Juvelook หรือถ้าอยากได้ผิวที่กระชับอิ่มฟูก็ไปที่ a s f i l ลองดูเลยครับว่าปัญหาหลักของเราคืออะไร แล้วเลือกตัวที่ใช่ พร้อมดูราคาโปรโมชั่นเทียบกันไปได้เลยครับ และแน่นอนครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วต้องมีข้อเสนอสุดพิเศษให้แน่นอนสำหรับคนที่พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นดูแลผิวแบบจริงจัง ห้ามพลาดเลยครับ นี่เลยครับ ส่วนลดทันที 1,000 บาท ย้ำอีกทีนะครับว่าเฉพาะการจองผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น ยังไม่หมดนะครับ คือมันคุ้มมากจริง ๆ นอกจากจะลดไปเลย1,000ยังได้เลือกของแถมฟรีอีกหนึ่งอย่าง จะเอา Dermapen ดริปวิตามิน โบท็อกลดริ้วรอย หรือชาแนลก็ได้ โอ้โห เพื่อผลลัพธ์ที่ปังยิ่งขึ้นไปอีกครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกัน เรามาทบทวนหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันอีกสักทีนะครับ จำไว้ง่าย ๆ เลยครับว่า มันไม่มียาวิเศษตัวเดียวที่แก้ได้ทุกปัญหาหรอกครับ หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายผิวของเราคืออะไรกันแน่ พอเรารู้เป้าหมายชัด เราก็จะเลือกเครื่องมือที่ใช่ ที่ถูกตัวได้ นี่แหละครับกุญแจสำคัญเลย ตอนนี้ผมว่าเส้นทางสู่ผิวในฝันของแต่ละคนน่าจะชัดเจนขึ้นมากแล้วนะครับคำถามสำคัญมันเลยไม่ใช่ว่าจะทำอะไรดี แต่เป็นแล้วจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ดี การเดินทางสู่ผิวสวยครั้งนี้ เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ แถมยังมีข้อเสนอสุดพิเศษรออยู่ด้วยครับ